มาแต่งยางน้องหลังมาปะเอ้ย
อยู่ใจเนาะบัดนี้เนาะ เจ้าหัวอย่าง ฮะ
เออยิ้มแบบนี้
นี่ล่ะเฮ็ดหยัง
มิ้นมาแกะนี่พี่หน่อยดิมิ้น
ไม่เฮ็ดหยัง ถ่ายรูปเฮ็ดหยัง ถ่ายรูปให้เขาเฮ็ดหยัง วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรคะ
ถ่ายรูป
มาทำสวยติล่ะ
ไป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 
ขอเสียงมาก่อน
เสียดายจัง เสียดายจัง
ห้าสี่สามสองเอาหมู มันต้องเป็นคนแบบ อย่าไป อยู่ตรงนั้นนะอย่าอย่านะ ห้าสี่สามสองหนึ่งไปค่ะ
ไปหากันออกบ้านกันตอนไหนอีก ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนนะครับเด้อ พากันเดี๋ยวมาแต่ตอนไหนก่อน
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ